ชอบให้เกาคางเหรอ ชอบให้เกาคาง ชอบเลยชอบให้เกาคาง ชอบให้เกาคาง หลังไม่ให้ชอบจับไม่ให้จับ ชอบจับเกาคาง ชอบเลย แกสปี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ ให้ความใส่ใจกับเขาเหมือนกันครับ มีชีวิตเหมือนกัน มีอารมณ์ เหมือนกันครับถ้ารู้ใจเขา เขาก็จะรักเรา ชอบเกาคางชอบพูดคุยแบบนี้เนาะ ชอบร้องต๊อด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  พูดกับ คลิปเลยลูก พูดกับพี่ๆเขาว่าเป็นยังไงบ้าง ดูเล็บเลย มือก็สองสีเลยมือก็สองสีเลย เนี่ยถ้าชอบเราก็จะเลียแบบเนี้ย ชอบเราไว้ใจเราเลียมือแบบเนี้ย